สวัสดีครับผม JustShak studio นะครับ วันนี้เรามาอัปเดตเจ้าวิบากบังลมนะครับของผมเอง ตอนนี้ก็หายไปประมาณสัปดาห์เศษๆนะครับ ก็ไปอัปเดตมา ตอนนี้มีเครื่องมีอะไรครบเซตแล้วครับ พร้อมขี่แล้วครับ ตอนนี้ ก็มาดูชุดหน้าของเราก่อนนะครับ ชุดหน้าตัวนี้ของผม ใส่เป็น อ่าชุดหน้าของ เอ็น เอส อาร์ นะครับ ใส่เบรกใส่อะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ สายถักก็ยาวๆหน่อยเดี๋ยว อันนี้ยังเก็บไม่ดีนะครับ ก็เอาอยากขี่เนาะก็เอามาขี่ก่อนนะครับผม อ่าประกับนะครับ ประกับมือบิดคันเร่งนะครับ ใช้ของโดมิโนนะครับ ทั้งไอตัวนี้เลยทั้งเซตเลย มือเบรกประกับแต่ปั๊มเป็นปั๊มเดิมนะครับ ก็สวิตช์เปิดปิดครับผมเป็นสวิตช์ off run นะครับ ตัวนี้ อ่าโอเคครับผม อ่าตัวกลางรถนะครับ ตัวกลางรถนะครับ ตอนนี้ผมใส่อุ้มเครื่องนะครับ ใส่เรียบร้อยแล้ว ใส่ท่อ ระบบไฟก็ไป ซื้อของแต่งมานะครับ เป็นกล่องส้ม แล้วก็คอยส้มนะครับ ตัวนี้ อ่า คาบูเป็นคาบูเอ็นโปนะครับ ก็ไปยกชุดหัวมาเลยครับ จากเครื่องเดิมนะครับ ไปยกชุดหัวมาใส่เลยเนาะ อ่า ต่อมาครับผมระบบกรองอากาศนะครับ ผมใช้เป็น อ่าใช้เป็นดอกเห็ดนะครับ ตัวนี้ เนี่ยครับ น่า เป็นกรองรถใหญ่นะครับออกออก <laughs> ฝั่งนั้น อ่าท่อครับผม ตอนนี้ท่อเป็นท่อศูนย์นะครับ ท่อ สำหรับใช้แข่งเลยครับ ก็ การยึดท่อก็ เชื่อมนะครับ ใส่กับโครงยืดเหล็กออกมาครับ ยึดท่อตัวนี้ แปลงเรียบร้อยครับผม อ่าชุดท้ายของเรานะครับ ชุดท้ายตัวนี้ก็เป็นดิสเหมือนเดิมครับผม ใช้ ชุดท้ายของโซนิกหมดเลยครับผมยกชุด นี่ครับยางยาง ยางหน้ายางหลัง ยางหน้านะครับ ยางหน้าอ่า ยางหน้าเป็นเบอร์เจ็ดสิบนะครับเจ็ดสิบทับร้อยนะครับ ตัวนี้ ส่วนยางหลัง ยางหลังของผมใส่เป็นเก้าสิบทับร้อยนะครับ ก็ทรงทรงด้านหลังมันก็จะพิ้วๆหน่อยครับ อ่าเนี่ยครับ ไอที่เห็นสายไฟนี้ไม่ใช่อะไรนะครับ ก็ยังไม่ใส่ไฟท้ายครับน่าจะเป็นใส่ แอล อี ดี นะครับของ เอ็ม เอส เอ็กซ์ ซื้อมาแล้วครับ อ่า ตอนนี้ ไอไปแปลงเพิ่มครับผมมันมันเป็นขาเกียร์นะครับ ตัวนี้ ไปซื้อมามันเป็นขาเกียร์ของเวฟร้อยยี่สิบห้าไอนะครับ มันจะเป็นตัวหัวแบบนี้ แล้วก็มาแปลงให้มันเข้ากับพักเท้านะครับ ก็ ตัดแล้วก็เชื่อมใหม่ อ่านี่ให้พ่อเชื่อมให้เหมือนเดิมครับผม อ่า ก็ไล่เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็พร้อมขี่ครับผม ก็คงอยากฟังเสียงกันแล้วเนาะ อ่ะเดี๋ยวผมจะสตาร์ทให้ดูสักครู่หนึ่งนะครับ ก็บอมบอมเครื่องนะครับ เครื่องมันเพิ่งทำเสร็จเลย ถอยถอยถอยไป ครับผมสำหรับเจ้าวิบากบังลมของผมนะครับ ก็เป็นอันเสร็จที่เรียบร้อยนะครับ ที่เหลือก็เก็บรายละเอียดความสวยงามเล็กๆน้อยๆนะครับ ต่อไปก็จะเป็นการอัพคลิปนะครับ ขี่รถเล่นในป่าครับผมเข้าป่าเข้าสวนเนาะตามสไตล์วิบากนะครับ เดี๋ยวยังไงผมอัปเดตให้ดูเรื่อยๆครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนครับผมขอบคุณครับ